สวัสดีครับ เสียงร้องของผมเองครับ ขอเปิดรายการทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันดีครับ คุณนาคี อ่าวันนี้คุณครุฑดำนะครับ คุณชื่อใหม่ชื่อครุฑดำนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะบอกว่า มีครุฑแล้วก็มีนาคีอยู่ด้วยกัน เราจะได้ปรับสมดุลนะครับ ใช่ครับใช่ผมขอเปลี่ยนชื่อจากกบดำเป็นครุฑดำนะครับ ต่อไป อ่ะวันนี้มีเรื่องอะไรว่ามาเลย อ่าวันนี้ก็เอาเรื่องของ Lord of the Ring นะครับ ภาพยนตร์ Lord of the Ring กับ ภาพยนตร์เรื่องชื่นรัก เอ้ยภาพยนตร์เรื่องโทนนะมา เล่าสู่กันฟังนะครับ โดย Lord of the Ring กับเรื่องโทน จะมีความเหมือนที่แตกต่างกันคือมีเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ เหมือนกันทำนองเดียวกันครับ มันยังไงกันที่ว่าเหมือนกัน ก็แต่ความแตกต่างความเหมือน ผมงงแล้วนะเนี่ย ก็เรื่องโทนอาจจะใช้ทำนองเพลงชื่นรักนะครับ แล้วก็เรื่อง Lord of the Ring ก็ จะใช้เพลง Sky Bowling Fair ที่มีทำนองเหมือนกันนะครับ ก็แตกต่างกันยังไงก็ผมเล่าถึงเพลงชื่นรักก่อนนะครับ ที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องโทนนะครับ รายละเอียดนะ เพลงชื่นรักเนี่ย ก็ แต่งโดย พ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะครับ หรือครูรักรักพงษ์ขันอดีตนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ เพลงชื่นรัก แล้วก็เพลง Sky Bowling Fair เป็น ประกอบภาพยนตร์ Lord of the Ring ข้างล่างนี้นะครับ ก็ค่อยกดดูกันนะครับ ครับครับครับต่อเลยครับ ทีนี้ เพลงชื่นรักก็จะบรรยายถึงเนื้อเพลงนะครับ จะบรรยายถึง ความรักที่สมหวัง ของแมกไม้สายลม ธรรมชาติสวยงามนะครับ ใช้ประกอบเพลงเรื่องโทน ที่กำกับโดยคุณเปียกโปสเตอร์นำแสดงโดยสุริยาชินพันธ์นะครับ สมัยก่อนนานแล้ว แล้วก็เพลงชื่นรักนี่ร้องโดย The Impossible นักร้องนำคือคุณอาเศรษฐาคุณอาต้อยศิลศาสตร์ฉายานะครับ ตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งนะครับ ทำนองเพลงเดียวกันกับ Sky Bowling Fair ของ เพลงประกอบภาพยนตร์ Lord of the Ring นะครับ เนื้อหาของเพลง Sky Bowling Fair นี่ก็ จะบรรยายถึงผู้หญิงที่ ทำให้เราอกหัก บรรยายถึงหญิงที่ทำให้เราอกหัก แล้วก็พรรณนาถึงฝากความคิดถึงไปถึง หญิงเธอคนนั้นในงานแฟร์ประมาณนี้ครับ มาประกอบภาพยนตร์ Lord of the Ring ซึ่งดังมากเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นสงครามสมัยก่อนที่มีเวทมนต์บ่อยๆนะครับ แล้วก็มีตัวเอกคืออารากอน เป็นกษัตริย์ที่มาทวงบัลลังก์คืน ทวงบัลลังก์ของเขาคืน โดยสู้รบกับปีศาจที่มาครองโลกมนุษย์ แล้วก็มีนางเอกเป็นเผ่าเอฟเป็นพันธมิตรของอารากอน นางเอกชื่อเอพริลนะครับ ซึ่งเป็นคนวิเศษที่เป็นมนุษย์อมตะ ที่เป็นคนอมตะมีอายุยืนยาว เอพริลมีหน้าตาสวยแล้วก็เป็นนางเอกมารักกับอารากอนพระเอกของเราซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาซึ่งมีอายุแค่แปดสิบปีก็เสียชีวิตแล้วนะครับ อืม มันลึกซึ้งจริงๆเลยนะเนี่ยความรักระหว่างลบเนี่ยใช่ครับ แล้วเอพริลก็รักกับพระเอก แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยกองทัพหรือกลุ่มชาวบ้านของเอฟเนี่ยจะต้องไปบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญบุญเพื่อปฏิบัติธรรมสู่มรรคผล แล้วก็ต้องออกจากสงครามออกจากรักก็เหมือนกับทิ้งกิเลสลงไปละเรื่องรักละเรื่องสงครามไปสู่เขาบำเพ็ญเพียรเพื่อปฏิบัติธรรมถือศีลแล้วก็ต้องแน่นอนมันก็ต้องจากลากับพระเอกนางเอกพระเอกก็ต้องเลิกลากันไป แล้วก็กองคาราวานของเอพิลก็เดินทางออกจากสงครามไป ระหว่างทางเนี่ยเอพิลก็เกิดด้วยพลังวิเศษก็มองเห็นอนาคตได้ว่าถ้าเขาแต่งงานเลือกทางที่แต่งงานกับพระเอกอารากอนเนี่ยเอพิลก็จะมีครอบครัวที่น่ารักมีลูกแต่เขาแต่เธอก็ต้องอยู่คนเดียวทิ้งให้อารากอนเสียชีวิตไปเพราะว่าอายุขัยของมนุษย์มีจำกัดแค่แปดสิบแต่ เอฟ เนี่ยเผ่าพันธุ์ของเอพริลเนี่ยมีความเป็นอมตะเพราะเป็นเผ่าพันธุ์ที่วิเศษนะครับเธอก็มีจิตอย่างรู้ถึงอนาคตหรือเธอจะเลือกอีกทางหนึ่งคือไปบรรลุมรรคผลครองตนเป็นโสดแต่ด้วยความที่เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจมุ่งมั่นในความรักเอพริลก็เลือกที่จะไปมีครอบครัวไปรักกับกษัตริย์อารากอนมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่ความผิดหวังก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์กษัตริย์อารากอนก็เสียชีวิตลงไปด้วยโรคชราทิ้งให้เอพริลต้อง อยู่เป็นโสดอย่างอมตะ แต่นางก็ มีความยินดีถึงแม้ว่ามันเป็นรักแค่เสี้ยวหนึ่ง จากชีวิตอมตะแต่ก็ขอให้ได้รักนี่ครับ อืม มันก็น่าสงเห็นใจนางนะสำหรับคนที่มีกิเลส อย่างคนชาวโลกเนี่ย อืมต่อครับต่อ อ่าครุฑดำครับผมก็จะมองว่าชีวิตของคนเรานักปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย ก็เปรียบก็เปรียบเหมือนเอพริลเหมือนกันนะครับที่นักปฏิบัติธรรมที่ตกล่วงไปสู่โลกอบาย ไปแต่งงานไป มีลูก กว่าจะได้มาปฏิบัติธรรมอีกที ก็โน่นแหละครับชีวิตมนุษย์เราแก่ตัวลงไปแล้วครับ สำหรับนักปฏิบัติธรรมของเราถ้าใครตกลงไปกินเนื้อสัตว์ไปมีลูกไปแต่งงานก็ไม่ต้องกลัวนะครับกลับมาเลยกลับมา นักบวชท่านสมณสิกขมาศ ท่านนักบวชก็ยังเหมือนพ่อแม่ทางจิตวิญญาณของเรา นำพาเราไปสู่ทางที่ดี เรายังเป็นมิตรเป็นญาติกันอยู่นะครับ อืม ใช่ครับใช่ ผมก็เห็นเป็นอย่างนั้นแหละครับ อยากให้พวกเรายังมีจิตที่ เป็นมิตรเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับถึงจะตกร่วงสักปานใด ครับ วันนี้ก็นำเรื่อง ภาพยนตร์ชื่นรักกับ Lord of the Ring ภาพยนตร์เรื่องโทนนะครับกับ Lord of the Ring มาให้คุยกันแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ เจริญธรรมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ